ระดับความเสียหายเนื่องจากศัตรูพืช แนวทางในการจัดการเพื่อป้องกันการควบคุมและกำจัดศัตรูพืช ได้คำนึงถึงระดับความเสียหายเนื่องจากศัตรูพืชได้ สาม ระดับ หนึ่ง ระดับสมดุลทั่วไป สอง ระดับเศรษฐกิจ สาม ระดับความเสียหายทางเศรษฐกิจ ระดับความสมดุลทั่วไป หมายถึงระดับความหนาแน่นของศัตรูพืชในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม ค่าเฉลี่ยของความหนาแน่นของศัตรูพืชจะอยู่ต่ำกว่าระดับที่จะเกิดการระบาด แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมถูกเปลี่ยนแปลง ระดับของความสมดุลโดยทั่วไปก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย สอง ระดับเศรษฐกิจ หมายถึงระดับความหนาแน่นของศัตรูพืชเริ่มมีผลก่อความเสียหายให้แก่พืชปลูก และจะต้องดำเนินการป้องกันกำจัดเพื่อไม่ให้ความหนาแน่นของศัตรูพืชเพิ่มมากขึ้นจนถึงระดับความเสียหายทางเศรษฐกิจ ในการใช้วิธีการป้องกันกำจัดมักจะพิจารณาลดความหนาแน่นของศัตรูพืชให้ลงไปอยู่ในแค่ระดับสมดุลโดยทั่วไป ไม่จำเป็นต้องลดความหนาแน่นของศัตรูพืชจนหมดสิ้น สาม ระดับความเสียหายทางเศรษฐกิจ หมายถึงระดับความหนาแน่นของศัตรูพืชที่เกิดผลเสียหายทางเศรษฐกิจ และถ้าระดับความหนาแน่นของศัตรูพืชสูงเกินกว่านี้แล้ว ก็มักจะสายเกินไปสำหรับการป้องกันกำจัด เพราะอาจจะต้องลงทุนสูง หรือไม่อาจช่วยเหลือผลผลิตที่เสียหายไปให้กลับคืนมาได้ ข้อสอบสวนดุสิตรอบทั่วไปปี หกหนึ่ง Economic Industry Level หมายถึงข้อใด กอไก่ ระดับสมดุล ขอไข่ ระดับสมดุลทั่วไป คอควาย ระดับเศรษฐกิจ งองู ระดับความเสียหายทางเศรษฐกิจ ตอบงองู ระดับความเสียหายทางเศรษฐกิจ สาเหตุการแพร่ระบาดของศัตรูพืช เมื่อจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น ความต้องการอาหารและผลผลิตผลจากพืชปลูกชนิดต่างๆ ก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ทำให้เกษตรกรต้องปรับปรุงการกสิกรรมให้ได้ผลผลิตมากขึ้น เช่น การขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มมากขึ้น การปรับปรุงพันธุ์พืชปลูก ตลอดจนการปรับปรุงการกสิกรรมด้วยวิธีต่างๆ ดังนั้นจึงพบว่าศัตรูพืชก็ได้ระบาดเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย โดยมีสาเหตุต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การนำเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นศัตรูจากต่างประเทศหรือจากแหล่งใกล้เคียง อาจถูกนำเข้ามาโดยเจตนาหรือไม่เจตนาได้ ซึ่งโดยมากมักเกิดจากการละเลย การขาดความรู้และการไม่ระมัดระวัง เช่น การติดมาของโรคพืชหรือแมลงในระยะใดระยะหนึ่ง หรือเมล็ดวัชพืชปะปนเข้ามาร่วมกับเมล็ดพันธุ์พืช ผลผลิต ส่วนขยายพันธุ์ หรือเครื่องจักรกลการเกษตร สอง การเปลี่ยนแปลงหรือทำลายสภาพสมดุลธรรมชาติ ศัตรูพืชจากแหล่งใกล้เคียง อาจอพยพเข้ามาในพื้นที่ทำกสิกรรม ถ้าแหล่งอาศัยตามธรรมชาติของมันถูกทำลาย เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพป่าไปเป็นพื้นที่กสิกรรม ทำให้เกิดการระบาดของตั๊กแตนปาทังก้าในแหล่งปลูกข้าวโพดของจังหวัดลพบุรี การระบาดของหนูนา ในข้าวภาคกลางของประเทศ การระบาดของหญ้าคาเข้าไปในสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันที่เริ่มปลูกใหม่ๆ การระบาดของหนอนกระทู้ยิปซีเพิ่มมากขึ้นเมื่อมีการใช้ระบบชลประทานในรัฐเทนเนสซี สาม การปลูกพืชชนิดเดียวกันติดต่อกันเป็นเวลาเป็นบริเวณกว้างซึ่งติดต่อกันนานหลายปี ทำให้มีการสะสมของศัตรูพืชซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้น หรือทำให้ศัตรูพืชจากแหล่งใกล้เคียงสามารถปรับตัวเข้าทำลายพืชปลูกได้ เช่น การระบาดของแมลงศัตรูฝ้ายจะเกิดรวดเร็วในแหล่งที่ทำการปลูกฝ้ายติดต่อกันเป็นเวลากว้าง การระบาดของโรครากเน่าของส้ม ทุเรียน ยางพารา ก็เป็นผลเนื่องมาจากการปลูกพืชชนิดนั้นติดต่อกันเป็นเวลานาน สี่ การลดลงของศัตรูธรรมชาติอาจเกิดเนื่องจากสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม หรือการใช้วิธีการควบคุมศัตรูพืชที่ไม่ถูกต้องเช่น การใช้สารเคมีควบคุมแมลงศัตรูพืชมากเกินความจำเป็น ทำให้ปริมาณของศัตรูธรรมชาติ เช่น ตัวห้ำ ตัวเบียน ลดลงไปด้วย การฆ่างูพังพอนหรือเหยี่ยว ที่เป็นศัตรูธรรมชาติของหนู ทำให้ระดับของการควบคุมโดยธรรมชาติเสียสมดุลไป จำนวนศัตรูพืชก็กลับแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้น วิธีการควบคุมและป้องกันกำจัดศัตรูพืช หนึ่ง วิธีกล Mechanical Method เป็นวิธีการใช้เครื่องมืออย่างง่ายๆเพื่อทำลายหรือป้องกันศัตรูพืช วิธีการนี้เหมาะกับการกสิกรรมขนาดเล็ก และมีแรงงานว่าง ตัวอย่างเช่น หนึ่ง การเก็บ จับ หรือทำลายศัตรูพืชโดยแรงคนและเครื่องมือกล สอง การเผาทำลายส่วนของพืชที่ถูกศัตรูพืชเข้าทำลาย ตลอดจนการเผาทำลายศัตรูพืชโดยตรง วิธีการนี้มักจะดำเนินการหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชแล้ว เช่น การเผาตอซังข้าวเพื่อทำลายหนอนกอข้าว สาม การใช้ตาข่ายหรือกับกับดักแมลงศัตรูพืช วิธีที่สอง คือวิธีการทางฟิสิกส์ Physical Method เป็นการใช้เครื่องคลื่นความร้อน คลื่นเสียง อุณหภูมิ รังสีหรือไฟฟ้าในการขับไล่ หรือป้องกันศัตรูพืชจำนวนจำพวกแมลง หนู นก ตั๊กแตน ค้างคาว วิธีที่สามคือการเขตกรรม Cultural Method เป็นวิธีการจัดสภาพแวดล้อมให้ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตและการแพร่ระบาดของศัตรูพืช โดยอาศัยวิธีการเขตกรรมต่างๆ เช่น หนึ่ง การไถพรวนตากหน้าดินไว้ก่อนการปลูกพืชให้แสงแดดและความร้อนทำลายโรคแมลงหรือวัชพืชให้ลดน้อยลง สอง การปล่อยน้ำขังท่วมแปลงก่อนการเตรียมดินให้แมลงศัตรูอื่นๆ เช่น หนูและวัชพืชถูกน้ำท่วมขังตาย สาม การปลูกพืชหมุนเวียน เป็นการตัดทำลายวงจรชีวิตของแมลงและวัชพืช และยังป้องกันการสะสมของโรคพืชได้อีกด้วย สี่ การไถพรวนหลังการเก็บเกี่ยวหรือเพื่อทำลายที่อยู่อาศัยของหนู ปู และวัชพืช อันอาจจะเป็นแหล่งสะสมของศัตรูพืชอื่นๆ เช่น พวกแมลงหรือโรคพืช ห้า การกำจัดวัชพืชด้วยการถาก ถาง หรือพรวน การเลือกพื้นที่ปลูกในที่ซึ่งไม่ปรากฏการระบาดของศัตรูพืชมาก่อน เจ็ด การเลือกฤดูหรือช่วงเวลาปลูกที่เหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงกับการระบาดของศัตรูพืช แปด การบำรุงต้นพืชปลูกให้แข็งแรงทนทานต่อการทำลายหรือแก่งแย่งของศัตรูพืช เช่น การใส่ปุ๋ย การตัดแต่ง เก้า การใช้พันธุ์ต้านทานต่อศัตรูพืช โดยการคัดเลือกหรือการผสมพันธุ์เพื่อหาพันธุ์ที่แข็งแรง ต้านทานต่อศัตรูพืช เช่น พันธุ์ข้าว กขเก้า กขยี่สิบเจ็ด ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล พันธุ์ฝ้ายตากฟ้าหนึ่ง ต้านทานต่อโรคใบหงิกยางพันธุ์ จี ที หนึ่ง ต้านทานต่อโรคใบร่วง วิธีที่สี่ เป็นวิธีการทางชีววิธี Biological Method เป็นวิธีการใช้ศัตรูธรรมชาติให้ควบคุมศัตรูพืชโดยอาศัยหลักการสมดุลธรรมชาติ วิธีการนี้ใช้ได้ผลในการควบคุมแมลงศัตรูและวัชพืชบางชนิด เช่น การใช้ตัวห้ำตัวเบียนหรือโรคในการควบคุมแมลงศัตรูพืช การใช้แมลงและปลาในการกำจัดวัชพืชน้ำ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ไม่อันตรายต่อสภาพแวดล้อมในแง่ของมลภาวะต่างๆ และเชื่อว่าเป็นวิธีการควบคุมศัตรูพืชที่ได้ถาวรกว่าวิธีอื่นๆ แต่การค้นคว้ายังไม่แพร่หลายมากนัก ปัจจุบันในประเทศไทยมีศูนย์วิจัยควบคุมศัตรูพืชโดยชีวินทรีย์แห่งชาติที่กรุงเทพและมีสาขากระจายอยู่ทุกภาค สำหรับภาคใต้ตั้งอยู่ที่คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในปัจจุบันมีการนำเชื้อโรคหรือจุลินทรีย์ชนิดต่างๆ เช่น เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส มาใช้ในการควบคุมหรือกำจัดศัตรูพืช รวมทั้งโรคพืชต่างๆ ได้หลายชนิด และได้มีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์กำจัดแมลง กำจัดโรคพืชออกวางจำหน่ายเป็นการค้าอย่างกว้างขวาง ซึ่งข้อดีของจุลินทรีย์คือมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม เชื้อจุลินทรีย์มีความสามารถในการนำมาผลิตเพื่อควบคุมศัตรูพืช ยกตัวอย่างดังนี้ กลุ่มเชื้อราได้แก่ หนึ่ง เชื้อราไตรโคเดอร์มา ใช้ควบคุมโรครากเน่า โคนเน่า ที่เกิดจากเชื้อรา โรคแอนแทรคโนส ในพืชผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ สอง เชื้อราบิวเวอเรีย ใช้กำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยจักจั่นต่างๆ เพลี้ยไฟไรแดง สาม เชื้อราเมตาไรเซียม ใช้ควบคุมด้วยหนวดยาวอ้อย แมลงนูนหลวง ด้วงแรด แมลงปีกแข็งต่างๆ กลุ่มเชื้อแบคทีเรียได้แก่ หนึ่ง เชื้อ บี ที หรือบาซิลลัสทูรินจิเอนซิส มีหลายชนิด ใช้ป้องกันกำจัดหนอนศัตรูพืช เช่น หนอนนา กระทู้ต่างๆ หนอนใยผัก หนอนเจาะฝักและลำต้น ด้วงหมัดผัก เป็นต้น สอง เชื้อ บี เอช หรือ บาซิลลัส ซับทิลิส ใช้ควบคุมโรครากเน่า โคนเน่าจากเชื้อราไฟทอปธอร่า
จาก
โรคกาบใบแห้ง โรคไหม้ในข้าว กลุ่มเชื้อไวรัสได้แก่ เชื้อไวรัส เอ็น พี วี หรือเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคกับหนอนกระทู้ผัก หนอนกระทู้หอม และหนอนเจาะสมอฝ้าย วิธีที่ห้า เป็นวิธีทางกฎหมาย Legal Control เป็นวิธีการทางกฎหมายโดยการห้ามและระบุโทษสำหรับผู้ฝ่าฝืน เช่น กฎหมายกักกันพืช และพระราชบัญญัติกักกันพืช ทั้งนี้การนำเข้าพืชหรือวัสดุการเกษตรบางชนิดจากต่างประเทศ จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายและพระราชบัญญัตินี้ โดยการผ่านด่านกักกันพืชเพื่อตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ให้แน่ใจว่าไม่มีศัตรูพืชติดเข้ามาด้วย การกักกันพืชเป็นหน้าที่ของกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่จะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ออกใบรับรองให้แก่การส่งวัสดุ หรือผลิตภัณฑ์เกษตรบางชนิดออกต่างประเทศด้วย วิธีที่หก เป็นวิธีการใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืช Chemical Method เป็นวิธีการใช้สารเคมีเพื่อป้องกันกับกำจัด การทำลาย หรือการป้องกันศัตรูพืชโดยตรง วิธีนี้เป็นวิธีที่นิยม เพราะสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แต่ก็เป็นวิธีการที่มีอันตรายต่อผู้ใช้ และต่อสิ่งแวดล้อมมาก ถ้าใช้อย่างไม่ถูกต้อง ใช้ผิดวิธีหรือขาดความรู้ความเข้าใจในสารเคมี และวิธีการใช้ ตลอดจนการขาดความระมัดระวังในการใช้สารเคมี นอกจากนี้ยังพบว่าแมลงศัตรูพืชหลายชนิดมีความสามารถปรับตัวให้ทนต่อสารเคมีบางชนิดได้อย่างรวดเร็ว สารเคมีกำจัดศัตรูพืชแบ่งออกตามลักษณะทางเคมีได้สองประเภทคือ หนึ่ง สารเคมีพวกอนินทรีย์สาร ส่วนใหญ่เป็นสารประกอบเกลือของปรอททองแดง กำมะถัน สังกะสี และเหล็ก สารเคมีประเภทนี้บางชนิดมีพิษต่อมนุษย์และสัตว์รุนแรงมาก ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมใช้และถูกห้ามใช้ในบางประเทศ โดยเฉพาะเกลือของปรอทและสังกะสี สอง สารเคมีพวกอินทรีย์สาร อาจเป็นสารเคมีที่สกัดจากพืช เช่น โล่ติ้น ไพรีทรัม ยาสูบ สะเดา ตะไคร้หอม ข่า หรือสารเคมีที่สังเคราะห์ขึ้นโดยวิธีการทางเคมี วิธีการกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสานดังกล่าวนั้น นอกเหนือจากการนำเอาวิธีต่างๆมาใช้ร่วมกันแล้ว ยังต้องขึ้นอยู่กับชนิดของพืช ภูมิอากาศ และสภาพท้องถิ่น กล่าวคือต้องมีมาตรการหลายๆประการมาเกี่ยวข้องเช่น ความรอบรู้ในเรื่องระบบนิเวศทางการเกษตร การปลูกพืชหลายชนิดในแปลงปลูก ลักษณะของพื้นที่ปลูก การปลูกพืชหมุนเวียน การเลือกฤดูปลูกที่เหมาะสม การใช้ปุ๋ยอินทรีย์และการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดิน การไถพรวนดินเพื่อกำจัดศัตรูพืช โดยเฉพาะไข่และตัวอ่อนของแมลงในดิน การเลือกพันธุ์ใช้เมล็ด ส่วนหรือท่อนพันธุ์พืชที่แข็งแรง ปราศจากโรค การรักษาความสะอาดในแปลงปลูก และการร่วมมือกันระหว่างเกษตรกรในการควบคุมการระบาดของศัตรูพืช สารเคมีควบคุมศัตรูพืชเมื่อแบ่งตามชนิดของการใช้ควบคุมศัตรูพืชอาจแบ่งได้เจ็ดประเภทคือ ยาฆ่าแมลง ยาโรคพืชหรือยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าไส้เดือนฝอย ยาฆ่าหนู ยาฆ่าหอยทาก และยาฆ่าไรแดง วิธีการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชขึ้นอยู่กับรูปแบบของสาร ผลิตภัณฑ์ ชนิดของศัตรูพืช และส่วนที่ถูกทำลายโดยสรุปสามารถจำแนกวิธีการใช้สารเคมีได้เจ็ดวิธีคือ การพ่นยาน้ำหรือสารละลายยา การพ่นผงยา การรมหรืออบ การพ่นหมอก การโรยหรือหว่าน การป้ายทา และวิธีการจัดการแบบผสมผสาน เป็นการนำเอาวิธีการต่างๆ ข้างต้นมาใช้ร่วมกัน มีการวางแผนที่ดีเพื่อให้เกิดการควบคุมกำจัดศัตรูพืชที่มีประสิทธิภาพสูง ลดต้นทุน และไม่เป็นผลเสียต่อสภาพแวดล้อม กล่าวโดยสรุปคือ วิธีการควบคุมและป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้นมี หก วิธี หนึ่ง วิธีกล โดยการเก็บ เผา ตาข่าย กับดัก สอง วิธีการทางฟิสิกส์ โดยคลื่นความร้อน คลื่นเสียง อุณหภูมิ รังสี หรือไฟฟ้า สาม วิธีการเขตกรรม เป็นการไถพรวน การปลูกพืชหมุนเวียน พืชต้านทานโรค กำจัดวัชพืช สี่ วิธีการทางชีววิธี เป็นการใช้ตัวห้ามตัวเบียนหรือโรค ในการควบคุมแมลงศัตรูพืช ห้า วิธีการทางกฎหมาย โดยการใช้กฎหมายห้าม และระบุโทษสำหรับผู้ฝ่าฝืน เช่น กฎหมายกักกันพืช และพระราชบัญญัติกักกันพืช ด่านตรวจ ใบรับรอง เป็นต้น และ หก วิธีการใช้สารเคมี เป็นการใช้อนินทรีย์สารและอินทรีย์สาร ข้อสอบสวนดุสิตรอบทั่วไปปี หกหนึ่ง Physical Method คือการกำจัดศัตรูพืชที่ตรงกับข้อใด กอไก่ ปลูกพืชหมุนเวียน ขอไข่ ใช้ไฟฟ้าล่อแมลง คอควาย ใช้ตาข่ายดักจับแมลง งองู ใช้สารเคมีฉีดพ่น เฉลยคือ ข้อขอไข่ ใช้ไฟฟ้าล่อแมลง เพราะว่า Physical Method เป็นวิธีการทางฟิสิกส์ ได้แก่พวกการใช้คลื่นความร้อน คลื่นเสียง อุณหภูมิ รังสี หรือไฟฟ้า เพราะฉะนั้น ขอไข่ เป็นการใช้ไฟฟ้าล่อแมลง คำตอบจึงเป็นขอไข่ หลักการปฏิบัติในการกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีใช้สารเคมี ในทางปฏิบัติที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน การใช้สารเคมียังเป็นวิธีการหลักที่กสิกสิกรใช้ในการผลิตพืชปลูกทั่วไป ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องทราบถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องในการใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืช เพื่อให้ใช้ได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ตลอดจนมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ดังนี้ หนึ่ง เครื่องมือกำจัดศัตรูพืช ถึงแม้ว่าจะมีวิธีการป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้หลายวิธี แต่อย่างไรก็ตามวิธีการที่ใช้อย่างแพร่หลายมากที่สุดคือ วิธีกลและวิธีใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช หนึ่งจุดหนึ่ง เครื่องมือกล Mechanical Hand Tool ได้แก่ กรรไกรตัดแต่ง มีด เสียม จอบ เคียว เลื่อย หนึ่งจุดสอง เครื่องมือฉีดพ่นสารเคมี ได้แก่ เครื่องฉีดพ่นสารเคมีที่อยู่ในรูปแบบของเหลว โดยใช้แรงอัดจากแรงคน แรงกล หรือจากเครื่องยนต์ หรือเครื่องยนต์ติดเรือในร่องสวนผักและสวนส้ม เครื่องฉีดพ่นสารเคมีที่อยู่ในรูปแบบของเหลวภายใต้ความดันสูง ปล่อยสารเคมีออกมาในรูปแบบของไอ เครื่องฉีดพ่นสารเคมีที่ถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของควัน เครื่องปล่อยสารเคมีที่ออกมาในรูปแบบของไอระเหย โดยการใช้ความร้อนทำให้เกิดสารเคมีกลายเป็นไอหรือแก๊ส เครื่องฉีดพ่นสารเคมีที่อยู่ในรูปแบบของของแข็งเป็นผงหรือเม็ด เครื่องฉีดพ่นสารเคมีทางอากาศโดยเครื่องบินขนาดเล็ก ต่อไปข้อ สอง สารเคมีควบคุมศัตรูพืชอาจเป็นสารเคมีประเภทอนินทรีย์สารหรืออินทรีย์สาร สารเคมีควบคุมศัตรูพืชที่จำหน่ายทั่วไปในท้องตลาด เรียกว่าสารผลิตภัณฑ์ Product อาจมีสภาพเป็นของแข็งชนิดผงหรือเม็ด ของเหลวหรือแก๊สก็ได้ สามารถมีชื่อเรียกได้ต่างๆกันตามคำขออนุญาตจดทะเบียนต่อกองควบคุมพืชและวัสดุเกษตร กรมวิชาการเกษตร ชื่อที่เรียกกันทั่วไปว่าชื่อทางการค้า Trade Name ในสารผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดจะมีสารเคมีซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช อยู่เป็นปริมาณที่แน่นอน สารนี้เรียกว่าสารออกฤทธิ์ บนภาชนะบรรจุของสารผลิตภัณฑ์ทุกชนิดที่ถูกต้อง จะต้องระบุปริมาณของสารออกฤทธิ์ให้ตรงตามความเป็นจริง และตามคำขอจดทะเบียน นอกจากนี้ในสารผลิตภัณฑ์จะประกอบด้วย สารเจือปน ซึ่งอาจเป็นสารผสมอื่น ๆ ที่ไม่มีผลต่อการทำงานของสารออกฤทธิ์โดยตรง หรืออาจมีผลช่วยในการทำงานของสารผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นก็ได้ สาม การใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืช ซึ่งอยู่กับชนิดของศัตรูพืช ลักษณะการทำลาย ชนิดหรือรูปแบบของสารเคมีควบคุมศัตรูพืช และเครื่องมือสำหรับการใช้สารเคมี โดยสรุปแล้วลักษณะการใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืชมี หก ลักษณะคือ สามจุดหนึ่ง การฉีดพ่น การใช้เป็นการใช้สำหรับการกำจัดแมลง วัชพืช และโรคพืชในกรณีที่การระบาดเป็นพื้นที่ใหญ่ สารเคมีที่ใช้จะอยู่ในรูปของของผสม หรือสารละลายของเหลว เช่น น้ำแล้วฉีดพ่นให้เป็นฝอยละออง สามจุดสอง การรมหรืออบ มักใช้สำหรับกำจัดแมลงในโรงเก็บ หรือศัตรูพืชชนิดอื่นๆในพื้นที่จำกัดขนาดเล็กเช่น แปลงเพาะกล้าในเรือนกระจก หรือภาชนะบรรจุสารเคมีที่ใช้ มักจะอยู่ในรูปแบบของเหลวภายใต้ความดันสูงหรือในรูปแบบของควัน สามจุดสาม การหว่าน มักใช้สำหรับการกำจัดแมลงหรือวัชพืชในแปลงขนาดใหญ่ สารเคมีที่ใช้มักอยู่ในรูปผงหรือเม็ด สามจุดสี่ การจุ่ม มักใช้สำหรับการป้องกันและกำจัดโรคพืชเฉพาะต้นหรือเฉพาะส่วน สารเคมีที่ใช้จะอยู่ในรูปแบบของเหลวหรือของผสม สามจุดห้า การป้ายทา มักใช้สำหรับการป้องกันและกำจัดโรคพืช หรือแมลงที่ทำลายต้นพืชเฉพาะแห่งหรือวัชพืชยืนต้น สารเคมีที่ใช้จะอยู่ในรูปของเหลวหรือของผสม สามจุดหก การวางเหยื่อ มักใช้สำหรับการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชอื่นๆ เช่น หนู นก ปู กระรอก โดยการใช้สารเคมีผสมเหยื่อ แล้ววางล่อศัตรูพืช ข้อ สี่ การคำนวณอัตราการใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืช เพื่อให้การใช้สารเคมีได้อย่างถูกต้องและเพื่อป้องกันอันตรายจากการใช้สารเคมีมากเกินความจำเป็น จนเกิดเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเพื่อให้การใช้สารเคมีได้คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ ควรจะต้องเข้าใจการคำนวณอัตราการใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืช สาม วิธีดังนี้ วิธีที่ หนึ่ง บอกปริมาณเนื้อสารออกฤทธิ์ต่อหน่วยพื้นที่ เช่น กรัมสารออกฤทธิ์ต่อตารางเมตร กิโลกรัมสารออกฤทธิ์ต่อไร่ วิธีที่ สอง บอกปริมาณเนื้อสารออกฤทธิ์ต่อปริมาตรของสารละลายยา เช่น พี พี เอ็ม เปอร์เซ็นต์ กรัมต่อลิตร วิธีที่ สาม บอกปริมาณสารผลิตภัณฑ์ต่อปริมาตรของสารละลายยา เช่น กรัมต่อลิตร ซีซีต่อลิตร ช้อนแกงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยทางวิชาการแล้วการบอกอัตราการใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืช จะใช้วิธีที่ หนึ่ง หรือ สอง เท่านั้น แต่ในแง่ของการปฏิบัติแล้ว ถ้าหากเกษตรกรยังขาดความรู้เรื่องชื่อสารออกฤทธิ์แล้ว วิธีที่ สาม เป็นวิธีที่สะดวกในการแนะนำให้เกษตรกรใช้ ข้อ ห้า การระวังอันตรายในการใช้สารเคมี ในการใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืชทุกชนิดจะต้องระลึกไว้เสมอว่า สารเคมีทุกชนิดอาจเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ สัตว์ และต่อสิ่งแวดล้อมได้ ถ้าหากใช้อย่างไม่ระมัดระวัง ประมาทเลินเล่อ หรือใช้อย่างขาดความรู้ที่ถูกต้อง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องศึกษาและปฏิบัติตามข้อควรปฏิบัติในการใช้สารเคมี ทั้งก่อนการใช้ ขณะที่ใช้ หลังการใช้ ตลอดจนการเก็บรักษาสารเคมีกำจัดศัตรูพืช การใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการป้องกันศัตรูพืช จัดเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งสำหรับการบริหารศัตรูพืช ปัจจุบันมีการประยุกต์ใช้ในการในระบบการผลิตพืชขนาดใหญ่ แต่ก็ยังจำกัดอยู่เฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้วทางอุตสาหกรรม และวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ด้วยการใช้เทคโนโลยีทางพันธุวิศวกรรม นักวิทยาศาสตร์สามารถนำยีน หรือจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ เข้าสู่ต้นพืช เพื่อให้พืชที่ถูกปลูกถ่ายยีนนั้น มีคุณสมบัติต้านทานหรือทนต่อการเข้าทำลายของศัตรูพืช ตัวอย่างที่ผลิตเป็นการค้าและในปัจจุบันคือการนำยีนบีที จากเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งผลิตโปรตีนที่เป็นพิษต่อแมลงบางจำพวกเข้ารวมกับยีนของต้นพืช ทำให้ต้นพืชนั้นสามารถสร้างผลึกโปรตีนที่เป็นพิษต่อแมลงด้วยตัวของมันเองได้ เมื่อแมลงกินพืชนั้นเข้าไปก็จะตายในเวลาต่อมา ตัวอย่างเช่น ต้นฝ้ายที่มีการตัดต่อยีนให้สามารถฆ่าหนอนเจาะสมอฝ้าย แมลงศัตรูฝ้ายตัวสำคัญที่สามารถสร้างภูมิต้านทานทางสารเคมีได้รวดเร็ว ด้วยวิธีการนี้เกษตรกรสามารถลดปริมาณและความถี่ในการใช้สารเคมีที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ซึ่งปกติใช้สูงมากในฝ้าย อีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งคล้ายกับการปลูกวัคซีนป้องกันโรคในมนุษย์หรือในปศุสัตว์ คือ การถ่ายยีนจากเชื้อไวรัสเฉพาะส่วนสู่ต้นมันฝรั่ง ทำให้พืชสามารถต้านทานต่อเชื้อไวรัส และให้ผลผลิตได้ นอกจากตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วยังมีการสร้างพืชต้านทานต่อสารกำจัดวัชพืช ทำให้สามารถฉีดพ่นสารเคมีกำจัดวัชพืชลงในแปลงปลูกพืชได้โดยตรง และพืชปลูกหลักที่มียีนต้านทานสารเคมีดังกล่าวนั้นเป็นอันตรายแม้แต่น้อย ผลคือเกษตรกรสามารถลดความถี่ของการฉีดพ่นสารเคมีและลดค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการใช้สารเคมีลงได้อย่างมาก